กรมชลประทานร่วมลงพื้นที่ติดตามการควบคุมค่าความเค็มลดผลกระทบการผลิตน้ำประปา วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.สมเกียรติประจำวงศ์ประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรายภาค พื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วย ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน และคณะ ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำ และการเตรียมความพร้อมในการป้องกันปัญหาการรุกตัวของน้ำเค็มในลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการประปานครหลวงเข้าร่วมประชุม และบรรยายสรุปการดำเนินงาน ณ สถานีสูบน้ำดิบบางเลน จังหวัดนครปฐม
ภาวะน้ำเค็มที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกามาแล้วปั๊บเนี่ยมีน้ำมาตรฐานต่างๆเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหมดซึ่งเป็นความร่วมมือที่ดีระหว่างการประปานครหลวงแล้วก็ทางกรมชลประทานทางรองอธิบดีกรมชลประทานก็ให้คำยืนยันนะครับว่าปริมาณน้ำที่ส่งเข้ามาเนี่ยครับสามารถที่จะช่วยลดผลกระทบจากคุณภาพน้ำที่อาจจะน้ำเค็มแล้วก็มีน้ำเพียงพอในการให้น้ำในฤดูแล้งได้ตลอดแม้ว่าน้ำเรามีดีกว่าปีกลายมากกว่า สองพัน ล้านในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแต่อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อความไม่ประมาทเราต้องมองถึงอนาคตด้วยว่าในฤดูฝนปีนี้จะมีน้ำเพียงพอหรือไม่ถึงแม้ว่าเราจะมีการจัดสรรน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเผื่อไว้ประมาณ สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรก็ตามเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับเราเอาน้ำไปฝากทุ่งไว้จะต้องสามารถให้น้ำเพื่อทำเกษตรได้ตลอดฤดูแล้งเพื่อลดผลกระทบดังกล่าวด้วยครับ
ภาพรวมนะครับในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สามสิบห้าแห่งกับอ่างขนาดกลางสี่ร้อยสิบสองแห่งนะครับน้ำอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น กว่าล้านเทียบกับในเวลาเดียวกันนะครับมากกว่าปีแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ล้านนะครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการปรับปฏิทินการเพาะปลูกในพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางระกำและสิบทุ่งลุ่มต่ำเจ้าพระยาตอนล่างพร้อมดำเนินการตามมาตรการรองรับการขาดแคลนน้ำหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง แปด มาตรการโดยเน้นย้ำสร้างการรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำและแผนบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำได้รับทราบอย่างต่อเนื่องตลอดจนรณรงค์ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัดด้วย ด้านสถานการณ์ค่าความเค็มในแม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรมชลประทานได้วางแผนบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเจ้าพระยา ควบคู่กันเพื่อควบคุมคุณภาพให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด พร้อมดำเนินการตามมาตรการควบคุมค่าความเค็มด้วยการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกให้สอดคล้องกับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเล โดยคำนึงถึงมาตรการประหยัดน้ำจากพื้นที่ตอนบน การผันน้ำจากแม่น้ำแม่กลอง ผ่านคลองจระเข้สามพันและคลองท่าสารบางปลา มายังแม่น้ำท่าจีน ก่อนจะผันเข้าคลองพระยาบรรลือ และใช้สถานีสูบน้ำสิงหนาทสอง สูบน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาตามลำดับ เพื่อควบคุมค่าความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนอกจากนี้ได้กำชับให้สำนักงานชลประทานในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา บริหารจัดการประตูระบายน้ำและอาคารเชื่อมต่อที่ดูแลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดรับน้ำเฉพาะการอุปโภคบริโภคตามรอบเวรที่กำหนด รวมทั้งขอความร่วมมือสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพื่อการเกษตรงดสูบน้ำสำหรับการเพาะปลูก ตลอดจนวางแผนร่วมกับการประปานครหลวง เพิ่มชั่วโมงในการทำ Water Hammer Operation และขอความร่วมมือสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ให้ทำการระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาน้ำลง เพื่อผลักดันน้ำเค็มอีกทางหนึ่งด้วยทั้งนี้ประธานในที่ประชุมได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานร่วมกัน พร้อมวางแผนการจัดสรรน้ำให้ชัดเจน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และแจ้งให้คณะอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจังหวัดรับทราบ เพื่อให้สามารถประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้ประชาชนรับทราบต่อไป